การช่วยเหลือ การเยียวยาการชดเชยพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ โดยเฉพาะโครงการที่สำคัญสำคัญนะครับ พวกเราจะคุ้นเคยก็คือโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีนะครับนี่โครงการใหญ่โครงการโครงการที่สองก็คือโครงการสนับสนุนค่าบริหารการจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตทางการเกษตร ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ พี่น้องก็จะ เข้าใจดีในในเรื่องของค่าเก็บเกี่ยวถ้าพูดค่าเก็บเกี่ยวพี่น้องเข้าใจอันนี้มันรวมทั้งค่าเก็บเกี่ยวค่าบริหารจัดการทั้งหมดเลยนะครับที่รัฐให้ตรงนี้นะครับ รายหนึ่งก็ไม่เกินยี่สิบไร่ ไร่ หนึ่งพัน บาท ทั้งสองโครงการที่ผมนำเรียนเบื้องต้นนะครับ ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของฐานข้อมูล ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตร โดยเฉพาะสำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย ฐานข้อมูลเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปีนะครับที่ปลูกข้าวนาปีณวันนี้นะครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน ครัวเรือนเศษเนี่ยครัวเรือนเศษเนี่ย มีข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องเป็นปัจจุบันแล้ว นะครับพร้อมที่จะ ใช้ประกอบในการ พิจารณาเข้าร่วมโครงการของรัฐ นะครับโดยเฉพาะโครงการบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตของเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปีนะครับ คือโครงการนี้นะครับรัฐบาล มีกฎกติกาง่ายๆว่า พี่น้องจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินครัวเรือนละยี่สิบไร่ แบ่งการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรออกเป็นสองระยะ ระยะแรกนะครับก่อนปีใหม่อ่าพูดง่ายๆคือก่อนปีใหม่ อันนี้พี่นา โอน เงินเข้าบัญชีพี่น้องไปแล้วนะครับของอำนาจเจริญเนี่ยห้าร้อย ยี่สิบห้าล้านบาทนะครับอันนี้เงินไปถึงมือพี่น้องเกษตรกรแล้ว ส่วนระยะที่สองอีกห้าร้อยบาทนะครับ ในวงเงิน ของอำนาจเจริญก็เท่าเดิมที่จะได้คือห้าร้อยยี่สิบห้าบาทห้าร้อยยี่สิบห้าล้านบาทก็ ผลจากการพิจารณาของรัฐบาลก็ผ่าน มติครม.ไปที่ที่แล้วเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็รอการบริหารงบประมาณของรัฐ เพื่อจะ สั่งจ่ายนะครับผ่านธกส เพื่อให้โอนกับพี่น้องเกษตรกร เจ็ดหมื่นสี่พัน ครัวเรือนเศษนะครับ ผมก็ได้ทีมงานตรวจสอบข้อมูลในระบบว่า ในระบบเนี่ยมีข้อมูลที่ติดขัดตรงไหนบ้าง ก็อยากนำเรียนพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำนาจเจริญนะครับหรือภาพรวมทั้งประเทศน่าจะเป็นข้อมูลคล้ายๆกันก็คือ เลขที่บัญชีพี่น้องยังมีปัญหาอยู่อย่างของผมนี่ที่อำนาจเจริญยังติดอยู่ครับเกือบ สองพัน รายพันกว่ารายที่ระบบบัญชียังมีปัญหายังโอนเงินไม่ได้ ก็รีบแก้ไขนะครับรีบแก้ไขเดี๋ยวนี้รีบแก้ไขอยู่ ส่วนข้อมูลที่คลาดเคลื่อนอีกประเด็นหนึ่งก็คือแปลงแปลงปลูกข้าว นะครับก็ยังเป็นประเด็นอยู่ เพราะนั้นก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่ในพื้นที่ เพราะเราประชุมอบรมพี่น้องเกษตรกรช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคน สองพัน กว่ารายเราก็ถามมีพี่น้องบางส่วนที่มาร่วมอบรมเนี่ยยังไม่ยังมีปัญหาเรื่องในการรับเงินตรงนี้อยู่เพราะไปติดขัดตรงที่หนึ่ง ที่ผมนำเรียนเมื่อกี้นี่ สองพิกัดแปลงที่ตั้งแปลงรอยการตรวจสอบ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็ให้พี่น้อง ยืนยันกับพี่น้องเลยว่า โครงการนี้รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณแล้ว และมีความพร้อมที่จะเร่ง นะครับจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรผ่านธกสเหมือนเดิม และผ่านระบบ บัญชีเดิมเพราะฉะนั้นห่วงนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปตรวจสอบเงินในบัญชีนะครับเพราะเพิ่งผ่านครม.อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ทราบก็ประสานตลอดเวลาว่าทราบว่ากำลังบริหารจัดการงบประมาณ ซึ่งจะแจ้งมาที่ธกสสาขาพื้นที่ ทุกจังหวัดทั่วประเทศ นะครับสำหรับหน่วยงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดเองไม่ว่าเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอ ก็พยายามสื่อสารกับพี่น้องเกษตรกรนะครับให้รับรู้ทราบเรื่องนี้นะครับเพราะสถานการณ์โควิดนี่ก็ก็เป็นเรื่องที่นะครับต้องต้องใส่ใจ นะครับ